วันละหนึ่งนาทีกับ Blockchain หนึ่งร้อยเอ็ด การขุดคืออะไร การขุดนั้นเป็นการตรวจสอบธุรกรรมที่ถูกสร้างในเครือข่าย Bitcoin ในระยะเวลาหนึ่งและเพิ่มเข้าไปใน Block ใหม่ ใน Blockchain ผู้ที่เป็นคนขุดนั้นถูกเรียกว่านักขุด โดยพื้นฐานแล้วการขุดคือกระบวนการบันทึกข้อมูลลงบัญชี โดยที่นักขุดเป็นผู้ดูแลบัญชี และ Blockchain คือบัญชี แล้วอะไรคือสิ่งที่จูงใจให้นักขุดนั้นขุดต่อไป Bitcoin นั้นเป็นการใช้เทคโนโลยีบัญชีแบบกระจาย โดยที่นักขุดทุกคนนั้นแข่งขันกัน ในการแย่งสิทธิในการบันทึกข้อมูลลงบัญชี ผู้ที่สามารถบันทึก Block ใหม่ลงในบัญชีนั้นจะได้รับ Bitcoin ที่เกิดขึ้นใหม่เป็นรางวัล แม้ว่าการขุด Bitcoin นั้นจะเป็นการสร้าง Bitcoin แต่โดยตั้งต้นแล้ว Satoshi นั้นออกแบบให้ทุกๆ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกที่ขุดได้ รางวัลของ Bitcoin จะลดลงครึ่งหนึ่งจนกระทั่งมันถึงจำนวนที่เล็กที่สุดของ Bitcoin จนกระทั่งถึงจำนวนจำกัดของ Bitcoin คล้ายกับทองคำ ทำให้ผู้คนเรียก Bitcoin นั้นว่าทองคำดิจิตอล และกระบวนการผลิตคือการขุด